อืม
<laughs> ร้องไห้เลยเป้าโอ้จำไม่ได้โทษครับ
พ่อพ่อไปหานี่ตอน ตอนนั้นทำอะไรอยู่อ่ะ
ก็ได้ผัวแล้ว
อ่า
ได้ลูกแล้ว
ได้ลูกแล้ว
เออ มาดูว่าอยู่กินยังไงว่างั้นโอ้ทั้งเออ
อืม
เป็นห่วง
พ่อเป็นห่วง
เออ
คำแรกที่ถามเป็นไงคำแรกเลย
อ้าว เป็นยังไงมั่งเล่าว่างั้นโอ้มันเป็นไงแล้วว่างั้น โอ้เออก็ยังไงก็ไม่รู้เลยบอกโอ้ เออก็ตอบเขาไปว่าก็ไม่เคยไปอยู่กับใครหรอกว่างั้น
อืม
คนจะจากเอาเจ๊ก็เหลิมเขาเท่านั้นแหละพูดเท่านั้นแหละ
อืม
อ้าวก็กูนี่แหละคือเหลิมนะโอ้โห หันไป <laughs> กราบตีน
อืม
จำไม่ได้แต่ก่อนแกผอมแกไม่ได้อย่างเงี้ยเนาะ
อืม
อ้วนหลงพุงหน้าเฉลิมชัยเลย
อืม
อืมนึกถึงโอ้โหพอเฉลิมชัยกู
อืม
อันนั้นพ่อเขาแล้วงั้นเอา ความรักหลานนี่แหละ
อืม
อืม เลยเรียกเฉลิมพลนะ
อืม
อืม ก็พอเขาชื่อเหลิมมันนี่เฉลิมพลนี่
อืม
ความรักหลาน ตั้งชื่อให้หลานเลย เขาก็จะเรียกเฉลิมพลนะ
มีใครเรียกมั่งไหมนอกจากป้าเป้า
ไม่มีใครไม่มีใครเรียกมีเป้าเรียกคนเดียว
อืม
อืม เป้าตั้งชื่อเองเรียกเอง ความรักหลานจัดบอกว่าเอ้ากูจะเรียกเฉลิมพลใครจะว่าไงเล่าอื
อืม อืม
มก็หลานกู บอกก็ในเมือง เขาก็ยังว่าหลานจะเป่าเขาหมด <laughs> แต่ยังว่า
อืม
อันนี้ต่างคนต่างห่างไปก็จะจำก็ไม่ได้ใช่เนาะ
เนาะ
โอ้
นี่ถ้าไม่มานี่เลิกเลยเนี่ย
เลิกคุยเลยขนาดนี้ยังอึ้งเลยมันชื่อไหนเนาะ ลืมไปแล้ว
อืม
ว่าทั้งทั้งที่เราตั้งชื่อให้น่ะ
อืม
อืมถ้า ถ้าคุณคุณมาก็จะนั่นก็โอ้โหเฉลิมพลกูมาเลยก็นึกได้เลยพี่
เรานึกได้ อ่า
โอ้โอ้
นึกได้ตอนไหนเนี่ยชื่อเนี้ย
ก็มันนึกได้ อ้าวนี่แน่ ว่าชื่อแกละอย่างนั้นอ้าว ก็เฉลิมพลกูซี่เหมือนกันนึกใจก็ยังอย่าง
อ๋อคุยกันนะนะ
เออคุยกันคุยกัน
อืม
อืมเราเป็นเด็กเราตั้งชื่อเขาเฉลิมพล
อืมที่แรกก็ลืมชื่อนี้ไปแล้ว
งั้น แรกก็ลืมดิแต่นี่พอพอรู้ชื่อเองโอ้เฉลิมพลเราที่ว่าไง
อ๋อ
<laughs> นั่งคุยกันเงียบๆเออ
<laughs> อ่าอ่าอ่า
เออก็นั่นแน่ว่างั้นอืม
อืม
จำไม่ได้ไงเออเขาอ้วนเขาทวนเนาะอืม
อืม อืม
แต่หุ่นไม่ผิดพ่อแล้ว
อืม
อืม เหลือชื่อของพ่อสักหน่อยเฉลิมพลไปเลย
อืม
อืม อืมชื่อไหนก็ชื่อไปอืม อยากคนไหนจะตั้งชื่อให้เลย
เล่าเล่าแม่ให้ฟังสิ แม่เป็นคนยังไงจะเป้าอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ อะไรวะลืมเลยแม่ชื่ออะไรนะลืม
จะแอบ
แอบแอบ
อืม
เล่าแม่แอบหน่อยสิว่าแม่แอบนามสกุลอะไรนามสกุลเดิมเขาอะ
ทองม่วง
อ๋อแม่แอบทองม่วงโอเคทองม่วงเล่าเล่าหน่อยสิว่าแม่แม่
เออ
แม่แอบเป็นยังไงมั่ง
โอ้ <laughs> บอกไม่ค่อยถูก
เขาชอบอาหารอะไร
โอ้ กินทุกวันเนี่ย
เนี่ยทุกวันที่เขาชอบมาตอนไหนแต่ไรก็ชอบกินชอบเป็นคนชอบทำอะไรชอบแบบไหนชอบสอนลูกยังไงอะไรเงี้ย
โอ้ไม่ไม่ไม่สอนเลย
ไม่สอนเลย
ไม่เลย
เป็นตัวอย่างอย่างเดียว
อ๋อแค่ว่าตัวอย่างอย่างเดียว
อืม
อืมไม่สอน ไม่เคยว่าเออทำกับข้าวอย่างนั้นอย่างนี้ไม่เคยเลยแม่
อืม
ก็แกไม่ค่อยจะเอางาน ข้าวก็ไม่หุงกินอืม
อืม อืม
แม่ไม่เอาเนาะงานก็ไม่ทำ
อืม
เออ แกเป็นคน
ว่าเรา
แกเป็นคนขี้เกียจมากเลยแหละ
ไม่ถึง แม่เป้า
แม่แอบ
แม่แอบเขาบอกเขาบอก
เออ
เป้า
ใช้เป้าอย่างเดียว
อ๋อโอเคโอเค
เออ
แม่แอบไม่ค่อยทำ
ไม่ค่อยทำ
โอเคโอเค
อ่าได้ผัวใหม่นะพอจะได้พอจอยเนี่ยนะ
อ่า แอบพอจอยยังอยู่ไหมเนี่ย
ตายไปหมดแล้ว
โอเค
เออ แกไม่ทำงานอะไรเล
อืม
ยตอนนี้ก็ใช้เราเลี้ยงน้อง ตอนนั้นเราไปตัดฟืนสองคนก็พ่อ ตัดฟืนหลา ก็ไปผ่าไปฟันแล้วเกียนใส่ แล้วก็มาเที่ยวไปบ้าน ตอนเช้าตีสามตีสี่ เขาก็ไปสองคน
อืม
เออ เพื่อให้เราเลี้ยงน้องหุงข้าวให้น้องกิน
น้องวีเนี่ย
อ่า
อืม
งานเนี่ย บอกโอ้โหแม่ไม่เอาอะไรเลย
แม่ไม่ทำอะไรเลย
ไม่ทำ ตอนนี้มีน้อง
อืม
คือจอยจอย
ชื่อเล่นชื่อจอย แต่ชื่อจริงชื่อ
พ่อใหม่พ่อใหม่
อ๋อพ่อใหม่
อืม สื่อที่จอยสองคน โอ้โห
อ๋อแสดงว่า พ่อใหม่มีลูกอีกสองคนชื่ออะไรนะ
อ่า อี ตุนก็อีจ่อย
ตุ่นก็จอยอันนี้คือพ่อชื่อ
อืม จ่อย
จ้อยอ๋อพ่อชื่อจ้อยพ่อใหม่ชื่อจ้อย
อืม อ่า
อืม
ไม่เอา
พ่อใหม่ชื่อจ้อยมีลูกใหม่ชื่อตุ่นกับอะไรวะ
จ่อย
จอยกับตุน
อืม
ตุนตุนเป็นคนโตหรือจอยเป็นคนโต
ตุนโต
ตุนเป็นคนโตแล้วก็จอย
เออ
นี่คือพ่อใหม่
เออ
ชื่อพ่อชื่อจ้อย
เออ
โอเค
ตายไปหมดละเหลือเหลือคนสุดท้อง
อืม
จ่อย
เหลือจอย
เออจ่อยกระเป้า
อ๋อ ปล่อยจอยก็เป้าแต่ว่าเขาเรียกว่าพ่อคนละพ่อพ่อต่างมารดาเฮ้ย
เออ คนละพ่อ เออ ใช่ ตัง
พ่อต่างอะไรวะเรียกไงวะ พ่อ
พ่อ
เขาเรียกไงวะ
ต่างพ่อ
อ๋อต่างพ่อ
เออแต่แม่
มารดาเดียวกันโอเคแม่เดียวกันต่างพ่อโอเค
แม่เดียวกัน เออ เออ
เรียกไม่ค่อยจะถูก
<laughs> อย่างนั้นนะ
ต่างพ่อโอเค
เออ แม่เดียวกัน
แม่เดียวกัน
เออ
อืม พ่อจ้อยจ้อยใช่ไหมจ้อยเนี่ยตายอายุเท่าไหร่
ไม่ได้แล้ว
โดยประมาณ
อืม ถ้าเราไม่ได้พวกบ้าน ได้ผัวอยู่ไกลมาจะเขาตายแล้ว
อืม อ๋อ
อืม
เป็นอะไรตายอะ
เป็นไงตายไม่รู้
อืม
เป็นอะไรก็ไม่ลูกก็ต้องเก้าคนเนาะ
อืม
โอ้หาให้ลูกให้ผัวกินกันนั่นแล้ว ถ้าน้องตายสังวี หมากัด ว่าเป็นจะเป็นบ้า เขาก็เอาไปเผา เราก็ไม่ได้ไป
อ๋อคนชื่อวีเนี่ยหมากัดตาย
เออเออ
เป็นโรคหมาพิษสุนัขบ้า
นอนนะสิ แล้วก็รีบเผากลัวพิษมันกระจายไง
อืม
เลยป้าก็ไปไม่ทันเลยไม่ได้เผาน้องแล้ว
อืม
อืม คนเราเผาคนละแห่งเลย เดี๋ยวก็ลืมตายกันไปหมด <laughs> พอเตะคนสิ
อืม
อืม